เป้าหมายของเฮาเนี่ย ต้นอะหยังมาเนี่ย เฮาจะเอา อ่า ดอกกล้วยไม้ ดอกมาดามก็ได้ ถูกๆ มาดามอะ สีม่วงน่ะ มาใส่ไว้ ไว้มานั่งดู บัดเดี๋ยวนี้เฮาก็มานั่งอยู่นะเจ้า หลังเตาไฟเฮาเนี่ย <laughs> เออ ใค่ได้หยังก็สั่งเอาหมดอะ ลูกจ่มหน้อยก็จ้างมัน <laughs> บ่ปอก็ <laughs> ฮ้องลูก <laughs> โอน <laughs> เรื่องหยังจะรอเนาะ เฮาแก่แล้ว เวลาบ่คอยท่า ไล่ ไล่ติดก้นมาติ๊กๆ อะ เกือบไปสามเตื้อละ แต่ตี้ ตี้บ่ฮู้คิงนี่ บ่ฮู้เนื้อบ่ฮู้คิงนี่สามเตื้อเจ้า สามเตื้อ <laughs> น็อกไปเลย <laughs> วันนั้นก็ วันนั้นก็น็อกเหมือนกั๋น เดือนอะหยังก็ เดือนนั้น เมษา ประมาณมิถุนาเจ้า เมษานี่หลังจาก ปลายเดือนเมษา ไปงานแต่งงานเหลน ตี้โรงแรม The Empress เนี่ย วันแรกตี้เดินบ่ได้ โอ้โห เดิน รถบริการ รถกอล์ฟเปิ้นก็บ่บริการ แขกมันนักเนาะ ลูกค้า แขกมางานก็นัก เปิ้นก็บ่ฮับส่ง แต่เฮาก็ต้องเตียวจาก อ่า หอประชุมไปตี้อันโรงแรม เพราะเฮาไปพักหั้นคืนนึ่ง ก็ ก็เดินจะบ่ไหวเลยเจ้า ปี้สาวก็โต้ษเฮาว่าเฮาอันเตียวนักในงาน <laughs> แต่ในงานหมู่บ่เจ็บเจ้า เมาถ่ายคลิป ถ่ายรูป ถ่ายคลิป โอ้ ตั๊กคนนั้นคนนี้ฮู้จักหมด <laughs> ญาติเปิ้น ญาติเฮา ญาติเปิ้น คนงาน พอ พอออกจากงานแล้วเดินบ่ได้เจ้า <laughs> ใจ๋จะขาด <laughs> โอ้ วันนั้นน่ะ ตั้งแต่วันนั้นน่ะ ยี่สิบเจ็ด เมษาก็เดินบ่ได้ มาพฤษภา มามิถุนาก็ทยอยไปโรงพยาบาล มิถุนานี่น้ำตาลลด เกือบไปอะ บ่มีเสียงฮ้องใผเลย ยกแขนก็บ่ได้ น้ำตาลมันน้อย น้ำตาลเหลือ ยี่สิบห้า เจ้า อันนี้ก็ใก้จุดละ <laughs> ก็ ตอนนี้ลูกก็ต้อยใจอยู่ กลัวแม่ง่อม กลัวแม่ง่อมก็ทำไปเรื่อยๆอะ อ่า วันนั้นก็ฮ้องลูกลุก ลูกก็งอนบอกว่า บอกแล้วว่าเวลาหลับฮ้องลูก ฮ้อง ห้ามฮ้อง ก็บอกลูกว่าก็แม่คิดถึงอ่ะ <laughs> บ่สบายก็แงงอแงหน่อยเนาะ รู้สึกว่ามันปวด ปวดเนื้อปวดตัว มีไข้ ก็วันนั้นก็ฮ้องลูก บอกว่าเขาได้ยาแก้ปวด ลูกก็บ่มีนะห้องก็บ่มีก็ฮ้องน้าเขยเปิ้นให้เอามาส่งให้ เปิ้นจะสองสามทุ่มแล้วก็ ได้ยาแก้ปวดไปก็หลับ ถ้าเราเป็นคนไฮเปอร์อยู่แล้วไง เวลายังยังมาได้ก็เครียดเนี่ย ชอบดึงผมจ้ะ ผมมันก็ร่วงอยู่แล้วไงแก่ แล้วอยู่ไหนก็ชอบดึงผม <laughs> ด้วยมือ เพราะว่าเป็นคนใช้ความคิดจะมีไฟติดเนี่ย เป็นคนเป็นเจ้าความคิด ชอบคิดหันคิดนี่ละ คิดไปมันก็ดึงผมโดยบ่ฮู้เรื่อง <laughs> โดยบ่ฮู้คิงอะเจ้า <laughs> เอา